กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับช่อง Nutpinto นะครับ วันนี้เรามีเกมที่เป็นเกมสยองขวัญ 8 บิตทุกคน 8 บิตเนี่ยหลายคนไม่รู้จักเฮ้ย8 บิตคืออะไรพี่นัทหนูแบบไม่รู้ศัพท์พวกเกมอะไรพวกเนี้ย8 บิตแบบนี้เลยฮะ 1 2 3 4อันนั้นมันบิดขี้เกียจหรือเปล่าครับพี่8 บิตคือภาพแบบพิกเซลพิกเซลนะไม่ใช่บิดมอเตอร์ไซค์บิดขี้เกียจอะไรอย่างนั้นอันนี้เป็นแบบ8 บิตพิกเซลเลยแต่เกมนี้พิเศษจริงๆนะทุกคนนะมันเป็นเกมที่แบบสยองขวัญ8 บิตที่แบบมี cutscene เป็นคนแสดงเว้ยสมมุติเราเจอผีสักตัวหนึ่งมันเป็น8 บิตมันก็ไม่น่ากลัวแต่เกมนี้จังหวะที่เจอผีหรืออะไรเงี้ยมันมีภาพ cutscene หลอนๆแบบเป็นคนแสดงจริงๆ cut เข้ามามันทำให้อารมณ์ในการเล่นแบบเชี่ยน่ากลัวขึ้นมาทันทีเหมือนดูหนังอ่ะทุกคนเกมนี้คือคนจริงๆอ่ะถ่ายเป็นวิดีโอ footage จริงๆเป็น cutscene จริงๆนี่เป็นตัว demo นะครับตัวเต็มเนี่ยพี่นัทรอเล่นอยู่มันยังไม่มาแต่วันนี้มาดูว่ามันน่ากลัวจริงหรือเปล่ามันหลอนแค่ไหนกับ Tenebris Somnia ถ้าพร้อมแล้วอีกสักบิด แง่ เริ่ม ในทุกๆคืน ฉันฝันร้ายเหมือนเดิมทุกครั้ง ฉันเห็นแฟนเก่าของฉันถูกฆ่า โดยสัตว์ร้ายที่น่ากลัวฉันไม่ได้คุยกับเขาอีกต่อไปเลยหลังจากที่เราเลิกกันไปแต่ว่าความฝันนี่ มันไม่ยอมปล่อยให้ฉันได้พักผ่อน ฉันพยายามติดต่อเขาแต่ก็ไม่สำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังมีกุญแจอพาร์ตเมนต์เขาอยู่8 บิตไหมเนี่ยคือ8 บิต อพาร์ตเมนต์ของเขาอยู่ชั้น3คือเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วนะครับแต่ว่าฝันร้ายถึงแฟนเก่าตลอดเลยฝันว่าแฟนเก่าโดนฆ่าแล้วแบบก็ติดต่อไม่ได้สักทีมันรบกวนจิตใจอะเข้าใจป่ะจิตใจมันไม่สงบอะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเช็คดู เข้าใจได้ ไม่รู้ว่าเลิกดีหรือเลิกไม่ดีแต่มันติดต่อได้ก็ติดต่อดูนะครับฉันเนี่ยเกลียดไอ้ห้องนั่งเล่นที่ดูปลอมนี่เหลือเกินมันตกแต่งเหมือนกับรายการทอล์กโชว์ถูกๆอ่ะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรเงี้ย กดชิปเพื่อวิ่งเร็วนี่ ชอบอ่ะภาพโคตรเท่ คลาสสิกสุดๆแล้ว อยู่ชั้น3เนาะเราเคยอาศัยอยู่ด้วยกันมาก่อนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วจนกระทั่งฉันแยกออกมามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะหยุดเรียกที่นี่ว่าอพาร์ตเมนต์ของพวกเราพอมาคิดดูแล้วตอนนี้มันก็เป็นแค่อพาร์ตเมนต์ของเขาคนเดียวเท่านั้นซึ่งมันก็คงเป็นความรู้สึกแบบเดียวที่เกิดขึ้นกับกุญแจที่ยังอยู่ในกระเป๋าฉันเนี่ยแหละมันไม่ใช่กุญแจของเราสองคนอีกต่อไปแล้วแต่มันเป็นกุญแจของเขาต่างหากแล้วฉันเก็บมันไว้ทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมานี่นะฉันไม่เข้าใจเหมือนกันคราวนี้ฉันจะไม่เอามันกลับมาบ้านด้วยแล้วล่ะฉันจะทิ้งไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ห้องอะไรอ่ะ ฉันคงไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านเก่าของฉันหรอกนะ ฉันรีบตรงมาที่อพาร์ตเมนต์ B เลยดีกว่า อ๋อ ห้องอพาร์ตเมนต์ B มีทางหนีไฟด้วยใช่ไหม ฉันแค่อยากรู้ว่าอีวานโอเคอยู่หรือเปล่า แค่นั้นเอง ไม่ได้จะมากวนใจอะไรหรอก อีวาน นายอยู่ในนั้นหรือเปล่า เราเคาะประตูแล้ว แต่ว่าไม่มีเสียงใครตอบกลับมาเลยนะครับ ลองกด Tab เพื่อเปิด inventory ครับ อุ้ยหน้าตาน่ารักซะด้วยอ่ะ ดูดิ ตัวละครเรา ลองใช้อพาร์ตเมนต์นะครับ กุญแจแคะเข้าไปดู <laughs> ใช้กุญแจแคะไขเข้าไป กดเข้าไปดูครับ จึ๊ก เข้าไปได้แล้ว ฉันมั่นใจว่าเขาน่าจะโอเคแหละ คิดบวกไว้ก่อน มันก็ยังเป็นอพาร์ตเมนต์เดิมๆ ของคนที่ชอบดูหนังสองคน คือเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ แล้วก็ทั้งคู่น่าจะชอบดูหนังนะครับ มันก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เต็มไปด้วยโปสเตอร์หนังอะไรเงี้ย ตามสไตล์คนแบบชอบดูหนัง movie lover แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแค่เขาคนเดียวแล้ว นี่เป็นโปสเตอร์หนังรางวัลต่างๆ ตรงนี้ก็เก็บพวกใบเสร็จเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินเอาไว้ นี่มีอะไรหล่นอยู่เนี่ย เกิดอะไรขึ้น นี่คือกระป๋องที่เขาเก็บ Devour เป็นหนังสั้นที่เขาเคยทำสมัยตอนที่เขายังเรียนอยู่ ก็คือเป็นม้วนฟิล์มนั่นแหละ เขาเก็บหนังที่ชื่อเรื่องว่า Devour เอาไว้ แต่ตอนนี้พวกมันว่างเปล่า ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมาอยู่ตรงพื้นแบบนี้นะครับ เลอะเทอะไปหมด เฮ้ย ทำไมมีเลือดด้วย มันแตกแถมมีเลือดอยู่ตรงกระจก นี่เขาต่อยมันเหรอ เขาไม่เคยเป็นคนที่มีหัวรุนแรงอะไรอย่างนี้นี่นา ทำไมถึงมีคราบเลือดกับกระจก นอกเหนือจากแชมพูโลชั่นต่างๆนานาแล้วดูเหมือนจะมีสารเคมีบางอย่าง กลิ่นแย่มาก อีวานเนี่ยเก็บพวกมันไว้ที่นี่เพราะไม่อยากให้บ้านเหม็นไปหมด ฉันไม่แตะมันดีกว่า เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เมื่อก่อนฉันเคยเก็บของฉันไว้ในตู้นี่ ตอนนี้มันเต็มไปด้วยขยะ เปิดได้ไหม มีอะไรไหม มีประแจครับ เราก็เลยเก็บประแจมา แล้วมีถ้วยรางวัลอยู่ในส้วมครับ ทำไมเอามาทิ้งไว้ตรงนี้อะ ถ้วยรางวัลการทำหนังสั้นของเขา ไอ้เหี้ยประตูนี้แม่งไม่ใช่ละ ประตูนี้แปลกๆแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวเช็คห้องอื่นก่อนนะครับ มีบางอย่างกลิ่นเหม็นมาก ไมโครเวฟมึงไหม้แล้วเนี่ย อะไรอ่ะ รีบวิ่งมาดูก่อนครับ นี่มันอะไรอ่ะ นี่มันม้วนหนังสั้นนี่นา เขาเผาทิ้งนี่ทำไมอ่ะ นี่เป็นม้วนหนังที่เขารักที่สุดในโลกนี่นา ห้องครัวก็สกปรกไปหมด ตู้เย็นแทบจะว่างเปล่า มีสารเคมีบางอย่างที่ถูกเก็บไว้ในตู้เย็นด้วย น่าจะเป็นอันที่แพงที่สุด แล้วเราก็ได้มันมาครับ Developing Chemical คือเป็นตัวล้างฟิล์มอะครับ น้ำยาล้างฟิล์มตัวที่แพงที่สุด ในนี้ว่างเปล่า กูก็ซุยของก่อนเลย ตอนนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับสารเคมีบอกว่าสารทาทาติกนะครับ น้ำกรดอาทาติกเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้ในการล้างสีในขั้นตอนของการล้างฟิล์มนะครับทำให้สีมันออกมาจากม้วนฟิล์มอะไรอย่างนี้ เลือดก็เป็นสารที่มีธาตุเหล็กเหมือนกัน ใช้เลือดก็ได้เหรอ ใช้เลือดล้างฟิล์มนะ อันนี้เป็น fuse box นะครับ กล่องไฟไม่มีอะไรแปลก ก่อนที่ผมจะไปห้องที่น่ากลัวที่สุด ผมก็ต้องเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรครับ หนังหลายแผ่นตรงนี้เป็นของฉันนะเนี่ย เอากลับบ้านด้วยดีไหม ของเต็มเลย ถ้วยรางวัลที่อีวานชนะหนังสั้น ปกติเอามาตั้งไว้อยู่ตรงนี้ ทำไมเหลือแค่อันเดียว ทำไมมีหนังสือเก่าๆอยู่ตรงพื้นด้วยเนี่ย อ่านได้แค่หน้า1กับหน้า9หน้าอื่นเบลอหมด มันเขียนอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ นี่อีวาน เธอเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย โอบุ๊ก อ่านได้ไหม The Lyric หน้า9บอกว่าเป็นคำความหมายเชิงสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับ แต่โดยความเข้าใจแล้ว Desiderium ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่มันถูกผนึกเอาไว้จากโลกภายนอกด้วยสัญลักษณ์ Sulfur Symbol อาจจะเป็นตรงประตูนั้นนะที่มันมีสัญลักษณ์แดงๆอยู่ แล้วก็มี Lapis Fictus ซึ่งมีลักษณะสีแดงแล้วก็แข็งเหมือนเพชรเลย ก็คือผนึกประตูนั้นเอาไว้นะครับ ก็คือไอ้ก้อนเนื้ออะไรนั่นแหละ คิดว่าแล้วก็สัญลักษณ์แดงๆอ่ะมันผนึกประตูนั้นไว้อยู่ ซึ่งมันจะสามารถชำระล้างได้โดยใช้ Orisatio Orisatio ต้องใช้สารน้ำกรด ซึ่งผมคิดว่าคือน้ำยาล้างฟิล์มที่เราได้มานะ แล้วก็ผสมกับเลือด iron ก็คือเลือดถูกไหมเพราะว่าเลือดมันมีส่วนผสมของธาตุเหล็กเมื่อกี้เราอ่านมา แล้วก็ Blessed by Sunlight เอาไปอาบแสง มีหลายหน้ามากเลยแต่อ่านได้แค่หน้า1กับหน้า9มีใครสักคนหนึ่งทำลายทีวี ฉันไม่ชอบเลยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ฮะ ห้อง study มันไม่เปิดเลยอะมันถูกผนึกไว้ด้วยอะไรบางอย่างแปลกๆเนี่ย อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่เลือด แต่ดูเหมือนมันเป็นอะไรที่เป็นแว็กซ์สีแดงๆแข็งมาก เธออยู่นั้นหรือเปล่าอีวาน ก็เราลองผสมไอ้ที่มันบอกกันดูไหม การจะผสม item ได้ combine แต่มันต้องใช้เลือดด้วยนะ กดคลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อโจมตี มันไปตีอะไรได้วะ ฮะ ตีอะไรได้ คือตอนนี้พอจะรู้แล้วว่าต้องทำอะไร แต่ว่าแสงอาทิตย์เหรอ แสงอาทิตย์อยู่นี่นี่ไง ทำไมเขาถึงปิดหน้าต่างไว้ล่ะ ห้องนอนครับ ฉันจำได้ว่าฉันน่ะชอบนอนแล้วเปิดผ้าม่านทิ้งไว้จะได้รู้สึกถึงแสงในยามเช้า แต่เขาน่ะทนแสงอาทิตย์ตอนเช้าไม่ไหว คือเราสองคนก็เลยต้องนอนในความมืดเหมือนแวมไพร์สองตัว ห้องนี้น่าจะมีแสงสว่างซะหน่อย มันโดนปิดไว้อีกแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีแผ่นไม้อันนึงหลวมๆอยู่นะ น่าจะลองเอาอะไร เปิดให้มันออกมาได้ครับ นี่ไงแสง ได้ซันไลท์มาแล้ว แล้วทีนี้ต้องหาภาชนะ something มานะ ฉันรู้จักเตียงนี่ดีกว่าตัวฉันเองอีก ไม่รู้ว่าหลังจากที่เราเลิกกันมา เขาใช้เตียงนี้กับคนอื่นบ้างหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของฉันเนี่ยขวด ได้มาแล้ว นี่มีของที่ฉันเคยทำมือไว้ให้อีวาน ทำไมมันถึงแตกอย่างนี้ล่ะ เขาคงทุ่มมันลงพื้นสินะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำของขวัญนี้ด้วยหัวใจทั้งหมดของฉัน combine ได้ไหมครับ เราเอาอันนี้ combine กับอันนี้ กลายเป็นสารอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็ใส่เหล็กลงไป ไม่ได้ เอาน้ำไปราดเลยไหม ไม่ได้ครับ เอาแก้วไปใส่เลือดก่อนถ้างั้น มันมีเลือดอยู่ ได้ครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะใช้เลือดนี้มันแห้งหมดแล้ว จะเอามันไปใส่แก้วยังไงวะเนี่ย อุ๊ย บ้าเอ้ย กระจกบาด งั้นใช้เลือดฉันเองเลยแล้วกัน แล้วเราก็เอาเลือดผสมเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ราดแม่งลงไปดิ ตามที่มึงบอกมา กูอยากรู้แล้วว่ามีอะไรในนี้ I think this mix needs something else อ๋อ แสงแดด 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 ลืม เอามาตากแดดนิดนึงครับ ตอนนี้ของเหลวในแก้ว เปลี่ยนเป็นสีแปลกๆ แล้วก็มีความร้อนสูงขึ้นมา เราได้เป็นออริซาชิโอแล้วครับ ทีนี้แหละมึง ยังไงสิ ลาดลงไปครับ เราจะได้เห็นความลับข้างหลังประตูนั่น ไอ้สีแดงๆนั่นละลายแล้ว เราเข้าไปได้แล้ว แต่ฉันอยากจะเข้าไปจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ฝันร้าย มันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ลองเข้าไปดูครับ โอ้ my god อะไรของมึงวะเนี่ย เขามักจะรีวิวหนังบนเว็บไซต์ด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ เขามักจะรีวิวแรงๆด้วย แต่ว่าตอนนี้จอแตกแล้วอะเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ย นี่มันไอของเหลวสีแดงนั่นอีกแล้ว แต่ตอนนี้มันแข็งเหมือนหินเลย รีโมททีวีติดอยู่บนโต๊ะ ไม่มีแบตเตอรี่ แต่ถึงอย่างนั้น อ๋อ ทีวีก็เลยไม่มีประโยชน์ เขาก็เลยพังทีวีทิ้ง เพราะเขาเปิดทีวีไม่ได้ครับ ฉันซื้อต้นไม้นี้มาในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของเราย่ำแย่ที่สุด ตอนนั้นเลยต้องการซื้อต้นไม้มาเพื่อให้มันมีอะไรที่มันแบบเบิกบานใจนิดนึง ในขณะที่ความสัมพันธ์ของเรา มันกำลังตายลง สุดท้ายอีวานก็ปล่อยให้มันตายอยู่ดีตอนที่ฉันไปจากเขา นี่มันมือถือของอีวานนี่นา ติดอยู่ที่พื้นกับไอ้ของสีแดงนั่น หน้าจอก็แตก แต่โทรศัพท์อาจจะยังใช้ได้นะ บ้าเอ้ยแบตหมด นี่มันเสื้อผ้าที่เขาใช้ในการถ่ายหนังสั้น มีบางตัวหายไป อีวานเขียนอะไรเอาไว้เนี่ย ฉันลืมเธอไม่ได้ ไม่ว่าฉันจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ฉันลืมจูเลียไม่ได้ ตั้งแต่เธอจากฉันไป ฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากคิดถึงเธอแล้วก็ทรมาน กับการหายตัวไปของเธอ พวกเขาสัญญากับฉันว่า พวกเขาจะช่วยทำให้ฉันลืมเธอได้ พวกเขาบอกว่าขั้นตอนแรกให้เดินเข้าไปในลิฟต์ลงไปที่ชั้นล่างสุด ลืมฉัน เพื่อที่เขาจะได้ move on เนี่ยนะทำอะไรลงไปเนี่ย นี่เธอไปพัวพันกับเรื่องบ้าๆอะไรเนี่ยอีวาน มีบางอย่างแปลกๆอยู่ที่พื้นครับ เทียนฮะ แล้วในหีบนี่คือเขาเก็บหนังสั้นไว้ในหีบนี่ แต่ตอนนี้มันว่างเปล่าแล้ว เมื่อก่อนตรงนี้มีรูป2รูป แปลว่าเขาฉีกมันทิ้งไปแล้ว ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้อยากได้มันคืนหรอก เอ๊ะทำไมห้องมืดวะเนี่ย สัญลักษณ์อะไรวะเนี่ย มันล็อก แถมมีสัญลักษณ์อะไรแปลกๆด้วย ขวดอะไรอะ ลาเวนโดเลียม นี่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ล็อกอีกแล้วครับ ล็อกแถมมีสัญลักษณ์แปลกๆอีกแล้วครับ ใครเปิดประตูอะไอ้เหี้ยภาพ cutscene มาอย่างน่ากลัว นั่นใครอะ คนละ feel กับ8บิตเมื่อกี้เลย โอ้ my god โอ้โหเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย เอา เฮียเนี่ย เอา นี่มันอะไรวะเนี่ย หน้าตามันเหมือนสัตว์ประหลาดที่ฉันเห็นในฝันร้าย มันเป็นตัวที่มันกินอีวานเข้าไปอ่ะในฝันร้ายของฉันเนี่ยพยายามจะฆ่าฉันด้วย เหมือนที่มันพยายามจะฆ่าเขานี่อย่าบอกนะว่าทุกอย่างที่ฉันฝันเป็นเรื่องจริงอ่ะ นี่ฉันยังฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือฉัน กูไม่รู้แล้ว อันนี้คือน้ำยาไว้ฮิวนะครับ แล้วเทียนนี่ทำยังไงฮะ โอ้ยตายแล้ว กูถืออันนี้ก่อนเลย ทำไงอะครับ เอา เข้ามา โอ้ย หนีดิ ชิบหาย ลงไปชั้นล่างสุดเร็ว ฝันร้ายนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ขอบคุณที่เล่น demo นะ อย่าลืมใส่ wishlist ไว้ล่ะ <laughs> เออ นี่ไงที่บอกว่า 8 บิตผสมกับ cutscene แบบคนเล่นแล้วทำน่ากลัวมากนะครับ ผมนึกว่าหนังผีเมื่อกี้ ตัวเต็มน่าจะมีฉากหลอนๆอีกหลายฉากนะฮะ แล้วก็เรื่องราวมันเพิ่งเริ่มต้นอย่างที่เขาบอกแหละ คือเราเพิ่งมาเจอกับความลับของแฟนเก่าเรา ซึ่งไม่รู้มันทำอะไรเอาไว้อะนะ แล้วมีพวกนั้นที่บอกว่าจะช่วยทำให้เขาลืมแฟนได้ พวกนั้นคือใครก่อน พวกลัทธิเหรอ หรือยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ต้องมารอตามกัน คิดว่าตัวเต็มมาน่าจะเล่นแน่นอนนะครับ คือเกมมันเท่ดี มันมีเอกลักษณ์ มันมีกลิ่นคลาสสิกผสมกับสมัยใหม่ คือมันเจ๋งนะ 8 บิตผสมกับ cutscene แบบเหมือนภาพยนตร์มันลงตัวอยู่นะ อย่างที่บอกเราเล่น 8 บิตเรายังไม่รู้สึกว่ามันแบบมันบรรยากาศรอบๆมันเป็นยังไง เพราะมันเป็นสีสันน่ารักน่ารักเนาะ แต่พอเมื่อกี้ cutscene เข้ามา แม่งกลายเป็นว่าเรารับรู้ได้เลยว่า อ๋อ นางเอกกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบสลัวสลัว dark dark ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นดีอ่ะ มันเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปบางอย่างของเกม 8 บิตนะ ก็เจ๋งดี ก็ รอชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนัทปิ่นโตจะเล่นให้ดูอย่างแน่นอน ถ้ามาเมื่อไหร่ คอมเมนต์มาทวงได้เลย นะกับ Tenebris Somnia วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมสมัคร member ช่องนัทปิ่นโตได้นะ มีสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นสมาชิกช่องนัทปิ่นโต เดือนละ 30 บาท ตกวันละบาทเท่านั้น คุณจะมีสิทธิ์ได้ดูไลฟ์ย้อนหลังแบบเต็มๆ ไม่มีตัดต่อ ได้ดูแบบทุกคลิปก่อนใครเลยนะ เพราะว่าเวลาอัดคลิปเนี่ยจะเล่นในไลฟ์ก่อนอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทุกๆสิ้นเดือนก็จะมีของรางวัลแจกด้วยจับรางวัลแจกกันด้วยนะครับสำหรับเป็ดตัวโปรดก็จะมีกลุ่มไลน์ให้เข้าไปคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็มี Discord นู่นนี่นั่น ไว้แบบไปปาร์ตี้ไปเล่นเกมอะไรก็ว่าไป น้องเป็ดที่รักเนี่ยเขาจะพิเศษนิดนึง นอกเหนือจากทั้งหมดที่ว่ามาแล้วเขาจะได้รับ photo set พร้อมลายเซ็นส่งถึงบ้านทุกเดือนด้วยแบบฟรีๆ ไม่ต้องจับรางวัล ส่งให้ทุกวันทุกเดือนทุกปีนะตราบใดที่ยังเป็นน้องเป็ดที่รักอยู่ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ member ช่องนัทปิ่นโต วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ